ไม่ได้ไปส่งอย่าง
ไหนนะ
ไม่ได้ส่ง
ผัดก่อนไปพรุ่งนี้
แล้วไปไหนมาไม่ไปส่ง
นะ
ไปไหนมา
เดี๋ยวเราไปทำคลิปก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมจะมาตกปลาสวายนะครับ เนี่ยของนี้นะครับ เขาเอาจำลาแล้วครับ <laughs> ผมมาทีหลัง <laughs> ตกปลาโดยไม่ใช้เหยื่อนะครับ ผมจะใช้ เบ็ดล้วนๆเลยนะครับ วันนี้จะได้ไม่ได้แล้วมาติดตามชมกันเลยนะครับ วันนี้ครับ ดูกันยาวๆไปแล้ววันนี้ วันนี้ห่อเสบียงมายาวเลยครับ ร้อนหัวร้อนเถิกแน่นอน <laughs> โอเคครับวันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอติดตามชมนะครับ วันนี้ ว่าจะได้ปลาสวายหรือจะเอาได้แห้วกลับบ้านแล้วก็คอยชมนะครับ วันนี้ จะตกปลาสวายดูนะครับ โอเค ติดตามชมนะครับ เฮ้ย แล้วนุ่นมันอะไรนะ
ปลาปลาออกนี่วัวเนี่ยโดนที่โดนปลาปลาโดนออกก็
เขาได้แล้วเนี่ยเขาได้แล้วเนี่ย
เอาได้เขาให้จะได้เขาไม่ได้หวง
นี่ไม้กันยาวๆอ่ะ เดี๋ยวให้แน่นมันมา
ก็เปิดเก่า
ทำไงวะ ตัว ใหญ่
ปลาดุกปลาดุกเหมือนท้องเป็ด ใช่ปลาดุกขึ้นหลายตัวมีหลายตัวแล้ว ตัวใหญ่แล้วมันดู
หน้ามีประวัติ โดนกายแล้วโดนกายแล้วโดนกายแล้วครับโอ้โหเอาครับ ขึ้นเลย เอ้ย โดนปลาคาครับโดนแล้วครับโอเค แต่ไม่ใช่ของเรารอของเรา <laughs> โอเคครับ ปากกายปากกายสองโลได้ โอ้ครับงานนี่โอ้
โอ้ตะเพียน
ย
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้ ได้แต่ละตัว <laughs> หายเบ็ดนะครับ โอ้ ได้แล้วครับตัวแรกครับตัวแรก ลุงเขาขี้เกียจเดินนะครับแล้วก็ใช้คานเอาครับใช้ใช้คาน เขาขี้เกียจเดินครับ เออติดกินได้ ว้าวได้แหเว้ย <laughs> ได้แหครับท่าน <laughs> ไม่ได้ปลาซะแล้วได้แห ยอดครับแต่พิการนะครับโอ้โหโดนยาง โดนยางครับยางรัด เดี๋ยวผมจะปล่อยไปครับ ได้ทันทีก็ พิการ <laughs> เอาไหมเอาไหมครับ จะไปต่อหรือพอซัมนี่ครับ ครับวันนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นครับพอดี เขามาทอดแหครับก็เลยไม่ค่อยได้ตัว ครับในคลองนี้มันก็ธรรมดาครับ ต่างคนต่างทำมากินไม่อยากได้อยากได้เหมือนกัน โอเคผมก็จะตกไปเรื่อยครับมีตัวไม่ตัวไม่รู้ครับ โอเค ลุยต่อเลย วันนี้คงไม่ได้ตัวครับ เพราะ ปลาเข้าท่อ ดูเป็นตัวครับ โอเค เราจะ ดูอีกสักพักครับ ถ้าไม่มีตัวก็ จะกลับครับ ดีเด็กมา ตกปลาด้วยครับพอดี ผูกเบ็ดไม่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะผูกให้ โอเค ได้ละเนี่ย ต่อไปจำนะเวลาตกปลาน้อยทำผูกอย่างนี้ ตัวอยู่บนผูกอย่างนี้ ถ้าผูกงานปลาไม่ค่อยกิน โอเคครับ ดูบรรยากาศครับเงืมคึม <laughs> เงียบดีจังเลยครับเล่นน้ำกัน สนุกสนาน นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ ตัวสวยเลยครับตัวสวย ปลาอะไร โอ้ปลาดุกครับปลาดุก เอาวัดดูชมนะครับ อย่าหลุดนะ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดครับ โอ้นี่ <laughs> ดูได้แล้วครับ แม่นึกว่าเล่นน้ำก็จะไม่ได้ตัว เพราะคนทำเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยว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  อุ้ย ว้าเกือบปักมือ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวจบก่อน ตัวเป็นโลเลยครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดครับ แม่ นึกว่าจะแห้วแล้วครับพี่น้อง <laughs> พอดี สุดยอดครับ โอเค